เอา
เฮ้ยใคร
เอาเมียโทรมาเอาเมียโทร
เอา
โทร
เอาเมียเลยเหรอให้เอา
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเงินหมด
เอาเมียโทรมาเอาเมียโทรมา
เอาเมียโทรมา
ไอ้ต๊อบอะไรของมึงเนี่ยครับพุทธ
เอาเมียโทรมาเอาเมียโทรมา
เฮ้ย
ฮะ
โทรมาเอาเมีย
เอาเมียโทร
โทรมาเอาเมียเลยเหรอ
ไม่มีโทรศัพท์
อะไร
แกมาเคลียร์สิพี่ไอ้ป๊อป
เอออะไรของแกเนี่ย
เดี๋ยวนะ พี่ไอ้ต๊อบเนี่ยสรุปแล้วนับถือเปล่าเนี่ย
คือ คือแบบว่าฉันก็นับถือแหละ
เดี๋ยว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  อากาศก็หนาวก็เย็นเนี่ยมึงอะไรของมึงเนี่ยฮะพูดให้มันยาวๆหน่อยกูฟังไม่รู้เรื่อง บอกโทรมาโทรมาให้เอาเมีย แม่แม่พี่ๆเข้ามากันเยอะมันจะน่าเกลียด
แล้วแกรู้หรือเปล่าพี่ต๊อป
ทำไม
นี่นะมันบ้าอายุด้วย
ฮะ
เออ
ไอ้นี่ยุขึ้นเหรอ ไม่เหมือนข้าเลยวะ
อะไรของมึงพูดให้เคลียร์สิ
เอ็งเนี่ยต้องยุเหรอ ข้าไม่ต้องยุเลย
พูดอะไรไม่รู้
อัตโนมัติ
มีอะไรจ๊ะพี่
เรื่อง
เอ็งไม่เข้าใจอะไรเนี่ยตอนนี้ที่ข้าพูดเนี่ยให้เอาเมียไปซ่อนเพราะว่าตอนนี้ท้าวมหาโกโทมาเฮ้ย
จ๋า
ท้าวมหาโกโทรู้จัก
อะไรวะท้าวมหาโกโท
พิษณุราชพิษณุราชเสด็จมาบ้านเองแล้ว
พิสุราเสด็จ
อุ้ยตาย
มา
มา
แล้วเธอ
ถึงนี่แล้ว
เร็ว
นวลจันทร์เกิดเรื่องใหญ่แล้วเมียจ๋า เอาอย่างนี้
ทำไงอะทำไงดี
นับเบื้องหน้า
เฮ้ย
นั่นคือห้องพระ
ตายแล้ว
จ้า
เจ้าสองคนไปหลบซ่อนที่ห้องพระก่อน
จ้า
ถ้าหากไม่เป็นคำของพี่อย่าออกมาเป็นอันขาด
จ้า
เออ
ดูต้นทางด้วยนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เร็วเร็วนวลเร็วเร็วนวล
เฮ้ยเมียมึงก็ซ่อนอยู่แต่อีกคนนั้นจะซ่อนจะได้เปล่าวะเนี่ย
ไป ปัดกวาดที่เรียบร้อยไอ้ต๊อป
เฮ้ยจะ
เชิญองค์พระเจ้าหัวเสด็จมาได้
อย่าให้จับได้นะ
พิษณุราชเสด็จ
มาถึงโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้ว
รถสองลอง
เนี่ยทำให้ไอ้ต๊อบไม่อยากเป็นเจ้าเลยนะ
ใครจะรีบก็รีบไปเถอะไอ้นี่ยังไม่รีบหรอก มันมามันต้องเล่นให้เต็มที่ ท้าวมหาโกโทเสด็จแล้ว
ไอ้ท่านาฏศิลป์ร้อยแปดกระบวนท่าเนี่ยกูกูก็เคยรำมาหมดนะ
ป้าพรหงุดหงิดแล้ว
ไอ้ ท่านี้มันมีด้วยเหรอวะ
บาบาท เนี่ยเหมือนเลย เหมือนมากเดิน เวลาเดินพื้นเนี่ย พอแล้ว แม่เดินเหมือนว่า นิ้วเวลาจับ บ้านของฉันนี่เป็นรอยหมดเลยกระเบื้องเนี่ยเป็นรอย
อ๋อแมวควร
เหี้ยอะไรเหี้ยเดี๋ยวป่าป่าพี่ว่า
เฮ้ย พริว่าหะแรก นับตั้งแต่ข้าพเจ้า เสด็จออกจากราชวังชั้นใน จนมาเยือนถึงบ้าน ไอ้ผาเมือง
ดูศพ
สงสัยเป็นแท้ สงสัยที่สุด
สงสัยเลยฝ่าบาท
เมื่อยามที่กูเสด็จไปที่ใด
พี่ค่ะ
หมูหมาเป็ดไก่ทำไมมันร้องครวญคราง
อ๋อ สาเหตุที่หมูหมากาไก่ตื่นตระหนกตกใจเพราะมันได้กลิ่นเหี้ยมาพี่ค่ะ
มึงด่าใครเนี่ย
เปล่า
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
เพราะคือกูคือพิษณุราชครองเมือง
ทุมเมโท เวสาระของเมืองเรานี่คือบ้านของคนผาเมือง
ไอ้ผาเมือง
ทีฆายุโกโหตุมหาราชา องค์พระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินพระเนย ทำไมเล่าจะไปจะมาพระองค์ท่าน ไม่ให้ก้าวหม่อมฉันหรือมหาดเล็กผู้พระไทยมีใบบอกมาก่อนก้าวหม่อมฉันจะได้เตรียมตัวปัดกวาดเช็ดถูบ้านช่องให้สะอาดเรียบร้อย
ไม่ต้องพิธีรีตอง คนอย่างข้า อยู่ง่าย กินง่าย ยึดหลักพ่อหลวงเข้าไว้ ชีวิตจะเป็นสุข
ขอพระบาทท่าน เพื่อมาหาเก้าหม่อมฉัน มาเยือนบ้านพักนายทหาร มีธุระต้องการสิ่งใดพระพุทธเจ้าค่ะ
ข้ารู้สึกว่าเป็นห่วงใยเจ้า จึงอยากจะมาดูความเรียบร้อย เจ้ายังจำได้ไหม กฎเหล็กกูตั้งไว้สองข้อ ทหารทุกคนสู้แล้วห้ามแพ้ และข้อที่สองได้ย้ำเอาไว้นักหนา มันคืออะไร
ห้ามทหารทุกผู้ทุกนาม มีลูกมีเมียพระพุทธเจ้าค่ะ
ถูกใจข้า ว่าแต่ ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าเป็นผู้ชาย บ้านช่องจะสะอาดสะอ้าน เหมือนมีผู้หญิงอยู่ในบ้านนี้เลยเว้ยเฮ้ยเออ
คือ เก้าหม่อมชั้นสองคนอยู่กับเจ้าต๊อบ
เอาไปเจ้าค่ะ
เป็นคนสะอาดสะอ้าน
ใช่
ไอ้ต๊อบเป็นเมียมึงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่พะยะค่ะไอ้ไอ้ต๊อบเป็นเพื่อนรักด้วยเก้าหม่อม
เฮ้ย
โอ
ฉัน
ฉันเป็นคณะรักษาความสะอาด
้ คณะรักษาความสะอาด
กระหม่อมอาจจะติดนิสัยกระเบียดไปทางผู้หญิงเป็นคนสะอาดสะอ้านบ้านช่องห้องหับ
อืม
ก็ติดนิสัยผู้หญิงเช่นเดียวกันพะยะค่ะ
โอ้ ดีแล้วผู้ชายเสน่ห์เนี่ยมันอยู่ที่ความสะอาดความสกุล เอ๊ะแต่ไม่น่าเชื่อบ้านมึงจะมีเสื้อในผู้หญิงด้วยเว้ย
คือ
ของใครวะ
อ๋อของ พรแฟนแฟนคลับนพรัตน์ไม้หอม
โอเค
ป้าพรป้าพร
ป้าพร
เวลาให้รางวัลนพรัตน์ชอบหอมชอบหอม
อืมถ้าจะ big size
ไม่ไม่ใช่พะยะค่ะคือว่า ก้าหม่อมฉันสองคนวันดีคืนดีนึกสนุกก็เลยชวนเจ้าต๊อบเนี่ยแต่งหญิงไปเที่ยวผับกันพะยะค่ะ
ปะ แต่ง จริงเหรอ
ตามอีคิวไปไม่ใช่อีคิว คิวเป็นแกนนำ
ไม่สงสัย ประตูแกะสลักเขา ประตูนั่นประตูแกะสลัก เออนั่นห้องอะไรวะ
คือ ประตูที่แกะสลักห้องนั้น เป็น ห้องรับแขกพะยะค่ะ
ห้องรับแขกเออจัดดีเว้ยฮวงจุ้ยดีมากเลยเออกูชอบ
ห้องรับแขก
เออรับแขก
รับแขกเดียวคนไทยไม่รับ
แขกนั่นคือผู้มาเยือน
อ๋อครับ
แล้วห้องกลางเราอะ
ห้องกลางเป็นเป็นห้องนอนพะยะค่ะ
ห้องกลางเป็นห้องนอนเออประตูไม่ตรงกันนะ
พี่ค่ะ พี่ค่ะ
เออฮวงจุ้ยดีเว้ยเออกูชอบกูจะได้จำเอาไว้ในวังเขาบ้าง ห้องรับแขก ห้องนอน ไอ้ผาเมือง แล้วห้องสุดท้ายคือห้องอะไร
คือว่าเป็นห้อง เป็นห้อง
ห้องอะไร
ห้องพระพะยะค่ะ
ห้องพระ เออ
ครับกระหม่อมฉันเป็นคนที่
ช่วยกันจะได้คึกคืนไง
กระหม่อมเป็นคนที่ชอบเก็บของเก่าชอบสะสมพระ พวกเดียวกับนพรัตน์ไม้หอมเขาพะยะค่ะ
อื
พระงาคนทำสงครามมันต้องมีเครื่อง
ม สะสมพระพระมอเตอร์พระมอเตอร์
อะไรพระมอเตอร์
พระเครื่อง
ยี่
เนี่ย
โอ้โดนได้
เขาเขาปูขนาดนี้มึงก็ต้องเล่นนะสิ เออ
บุรุษชายชาตินักรบ
มัน
เมื่อยามออกทำศึก
จริงๆนะต้องเป็นเราเล่นนะนี่
เดี๋ยวนี้มันใครไวใครได้เว้ย
ไม่ทันหรอก
ชาตินักรบเมื่อยามออกศึก ของขลังที่ดีที่สุด นั่นก็คือชายผ้าถุงแม่ รองลงมา ก็คือเศษฝุ่นใต้เท้าพ่อ และถัดต่อรองลงมาคือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ไอ้ผาเมือง กูก็ชาย ที่ชอบสะสมของเก่า มึงเปิดห้องพระเดี๋ยวนี้กูจะกราบนมัสการพระประธานบ้านมึง
ช้าก่อนพะยะค่ะ กระหม่อมฉันกำศึกกำสงครามเป็นเวลาสามเดือนไม่ได้กลับบ้านเลยเกรงว่าห้องพระอาจจะไม่เหมาะไม่ควรมีอยากย่าย สิ่งปฏิกูลเชื้อโรค เป็นการมิบังควรต่อฝ่าพระบาทที่จะย่างกายเข้าไปพระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่มีสิ่งใด ทำอะไรกูได้ ถ้ามึงขัดขืน กูจะคิดว่าคนอย่างมึง ลองของ เชิญ กูจะกราบนมัสการพระประธานบ้านมึง
ฉันตื่นเต้นตั้งนาน
ไปแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ
ไปซ่อนตัวอยู่
เออ
เปิดห้อง
คุณพระ ไปแล้วนุ้ย
เปิดห้องพระไม่เจอพระเจอชีไปแล้วเพื่อ
I love you with service
โอ้โห ทำไม
with service มึงไม่หัดกูล่ะ
แปลด้วย
อยากเล่นอะไรเล่นเถอะ
สตรีผู้นี้คือใครวะ
เกรงใจพระพรงุนหงิดแย่จะดูนพรัตน์รักนพรัตน์ป่ะ
ผู้หญิงคนนี้มีนามว่านวลจันทร์
รักนพรัตน์รอได้รอได้อย่าเรื่องมาก
ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงโปรด
สตรีผู้นี้นามว่านวลจันทร์
ผู้หญิงคนนี้
เป็น เป็นอะไรกับมึง
คือคู่ชีวิตด้วยเกล้าหม่อมฉันพะยะค่ะ
สตรีงาม
ฝ่าพระบาทได้ไหมคะ
อยู่กินกันนานหรือยังวะ
สามปีผ่านแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
เวลามึงเจอกูคงจะเห็นกูมีเขา เป็นผู้ชายขายโง่ ที่ผิดยิ่งโคกระบือ
โปรดก่อนฟังก่อนเถิด หาที่เป็นเช่นนั้นไม่ ก็หม่อมฉันมีอาจเอื้อมดึงฟ้าลงมาให้ต่ำ ดันน้ำขึ้นไปให้สูง หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ กระหม่อมพาเมืองกับนวลจันทร์ อยู่กินกันมาก่อน ที่จะเข้ามารับใช้เป็นข้าบาทบริจา ขององค์พระนหัวท่าน ก็เป็นเช่นนั้นแล้ว จำเป็นต้องตกกระไดพลอยโจร ปกปิดความจริง กลัวนางจะได้รับอันตรายพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้ากูจะตัดคอมึงใครก็ตำหนิกูไม่ได้ ใช่หรือไม่
แล้วแต่จะทรงโปรดเถิด
นี่ อย่างนี้สิวะ เลือดนักรบสยบนักเลง กูจะไม่เอาโทษมึงไอ้ผาเมือง กูไม่ต้องการชีวิตมึง แต่กู ต้องการเมียมึง
พระเจ้า
ขอพระบาทท่าน
พระบาทเจ้า
พระองค์ท่าน ใจเย็นก่อนนวลจันทร์ ไม่นะ พระองค์ท่าน พระองค์เอาหม่อมฉันได้ไหมเพคะ
ไม่
จะไปทำไม
หม่อม ฉันยอมพีกายไปคะ
มารัก กับพี่ สิบทิศ แล้วน้องชีวิต จะดี
เอา
รักกับพี่ไหม
เอาเครื่องเสียงหน่อยหนวกหูชิบหาย
ซึ่งซึ่งหน้าเลยเหรอเพคะ
พรุ่งนี้ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ด้วยเขาด่า
มารักกับพี่ สิบทิศ แล้วน้องชีวิต จะดี เจ้าจะมีสุข ทุกนาที รับรองไม่มีผอมแห้ง พี่มีความรัก มาให้ ที่ยิ่งใหญ่ ให้เทค เลิศเลอ perfect
โอ้โห
พี่ไม่ใช่เด็กงองแงง
ไม่ ดูทำท่าเขา
สนใจไหมอ่ะ
แอบแบ๊วเหลือเกินเจ้าเนี่ย
เป็นอะไร
แค่วิ่งฝ่าบาท
พี่ไม่ใช่เด็กงองแงง จะทำบัตรเครดิต ทั้งไทยพาณิชย์กสิกร มอบดอลลาร์ เงินปอนด์ ให้เจ้า ไปนอนนับแบ่ง จะซื้อพลอย น้ำเด็ด และสร้อย เพชร แพงๆ
โอ้ย เอาเงินมาขู่ด้วยอะ
องเอ๋ยล้ำถ้อยคำรัก มาเอ่ยทัก สุนทร จะเปลี่ยนดวง พี่ร่วงโดน ไม่อาจ จะร้อน แสลง
สวย
หยุดรอยโชเล่
ไม่ใช่
เถิดพระเอกมหาราช จงพลิก บทบาท ตะเบง
โดนผู้หญิงปฏิเเศษ
ชีวิตลันทด ฟังน้องโอ๊ตสิทธิ นี่เขา เป็นมิตร หรือมัน จะแย่งจันทรา อกข้าสถาน เกิดเรื่องร้าวราน เหยียบแหลง จะให้สร้อยเพชรแพงหรือจะแย่งเมียผม ไม่อายผู้ชม หญิงชาย
ไหม
เดี๋ยวเถิดน้องโอ๊ต จะได้อาย ถ้อยคำ มุก ทำแมง ถ้อยคำมุ่งหมาย ทำแมง ใช้คำรุนแรง จะแย่งเมียรัก มันขอฟัก ขอแฟนเออ
โหดร้ายที่สุดเลย
<laughs>